เธอทำแบบนั้นทำไมออม ถ้าคนอื่นรู้เธอเสียหายนะ
ก็ช่างมันปะไร ขอแค่ฉันมีเงินไปรักษาพี่เดี่ยว
หรอ
นี่ครับสำหรับเงินงวดแรกที่เราตกลงกันไว้
คุณจิรายุ จ้างเธอไปนอนกับมันใช่ไหม ไร้ศักดิ์ศรี เงินมา ผ้าก็หลุด ทุเรศ
น้องดาววีคิดสมาย
ต้องใช้เงินรักษาขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณหมอ ค่ะ ได้ค่ะ หนูจะพยายามหามาให้ได้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณต้องการเงินเหรอ
คุณจิรายุ
ว่าไง
ค่ะ คือหนูต้องหาเงินไปรักษาพี่เดี่ยวค่ะ
เท่าไหร่
2 ล้านค่ะ
งั้นตามผมมานี่
จะไปไหนเหรอคะ
มาเถอะนะ
ขออนุญาตค่ะคุณจิรายุ ดีมเอาเสื้อมาให้ค่ะ
อ๋อเข้ามาสิ
ค่ะ ออม
รีบเอาเสื้อไปใส่ตู้สิ
ค่ะค่ะค่ะ
เร็วสิ
ค่ะค่ะค่ะ
อ้าวตื่นแล้วเหรอคุณ
นี่หนูเผลอหลับไปเหรอคะ
ใช่ผมเห็นคุณหลับสบายก็เลยไม่อยากปลุก
นี่มันยังอยู่ในเวลางานอีกคะ งั้นหนูขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ ขอตัวก่อนนะคะ ขอตัวก่อนค่ะ
ครับ
งานเหลืออีกเพียบเลยจะทำทันไหมเนี่ย
ออม
อ้าวบีม
ทำไมถึงทำแบบนั้นล่ะไม่สงสารผู้จัดการเหรอ
เธอรู้เหรอ
ใช่ เธอทำแบบนั้นทำไมออม
ฉันจำเป็นต้องหาเงินมารักษาพี่เดียว ถึงรู้ว่ามันผิดศีลธรรม แต่ฉันก็ต้องทำ
แต่วิธีอื่นมันก็มีนี่ แบบนี้ถ้าคนอื่นรู้เธอเสียหายนะ
ก็ช่างมันไปเลย ขอแค่ฉันมีเงินไปรักษาพี่เดียว
หรอ แล้วถ้าคุณเดี่ยวเขารู้ล่ะ
อ้าวคุณออม
คุณจิรายุ
อยู่นี่นี่เอง
มีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
นี่ครับสำหรับเงินงวดแรกที่เราตกลงกันไว้
ขอบคุณค่ะ งั้นหนูขอเอาเงินไปให้โรงพยาบาลก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อน
คะ
เรายังเหลือภารกิจกันอีก9ครั้งนะครับ
เหลืออีก9แสดงว่าทั้งหมดก็10โห10 ครั้งนี่เยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
หนูรู้แล้วค่ะ
แต่ครั้งหน้าผมขออัดคลิปด้วยนะ
จำเป็นต้องถ่ายด้วยเหรอคะ
จำเป็นสิ
ก็ได้ค่ะ
แล้วเจอกันนะครับ
และทุกสัปดาห์ ฉันต้องทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับคุณจิรายุ ถึงแม้มันจะผิดศีลธรรม และฉันก็ไม่เต็มใจก็ตาม
ฉันละสงสัยจริงๆ ถ้าผู้จัดการรู้ เขาจะทำหน้ายังไง
พี่เดี่ยว 3-4 วันที่แล้ว ออมเพิ่งไปเยี่ยมพี่เดี่ยวมา แต่พี่เดี่ยวยังไม่ฟื้น แต่ตอนนี้พี่เดี่ยวมายืนอยู่ตรงหน้าออมแล้ว ออมดีใจมากๆเลยนะ
เหรอ แล้วตลอดเวลาที่พี่ไม่อยู่ มีอะไรเกิดขึ้นกับเธอหรือเปล่า
คือ
เล่าไปสิออม เล่าให้ผู้จัดการฟังสิ
ว่าไงออม
คือ ออมต้องหาเงินไปรักษาพี่เดียว
หาด้วยวิธีไหน
คุณจิรายุจ้างออมไป โอ๊ย
จ้างทำอะไรฮะบอกมาออมบอกมา
พี่เดียวปล่อยออมนะ
คุณจิรายุ จ้างเธอไปนอนกับมันใช่ไหม
พี่เดียวพูดอะไรของพี่อ่ะ
ออม พูดความจริงออกมาเถอะนะ
เธอจะพูดให้พี่เดี่ยวเขาเข้าใจผิดทำไมฉันทำอะไร
ก็เธอ เอาตัวแลกกับเงินไง ไร้ศักดิ์ศรี เงินมาผ้าก็หลุด ทุเรศ แล้วฉันจะบอกอะไรให้นะ ฉันไม่สนเธอแล้วแหละ เพราะฉันกับบีม เรามีอะไรกันแล้ว โอ๊ย เธอกล้าตบฉันเหรอออม
หยุดนะ คุณกำลังเข้าใจผิด
คุณจิรายุ
เข้าใจผิดเหรอ ฉันเป็นลูกน้องแก ตอนที่ฉันนอนโรงพยาบาลแต่แกเอาเมียฉันไปนอนกก
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณเดียว เดี๋ยวเรื่องมันจะไปกันใหญ่นะคะ คุณจิรายุคะ ถ้าคุณเป็นลูกผู้ชายจริง คุณกล้าเปิดคลิปไหมล่ะคะ
ได้ เห็นไหมล่ะครับคุณพ่อ ผมบอกแล้วว่าผมไม่โสด
สวัสดีค่ะ
ไว้ผมจะพาไปดูตัวนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ผมขอโทษด้วยนะ ที่ต้องให้คุณมาโกหกคุณพ่อผมว่าเราเป็นแฟนกัน
ไม่เป็นไรค่ะ
เมื่อคืนคุณนอนดึกเหรอครับ
ค่ะ พอดีหนูไปเฝ้าพี่เดี่ยวที่โรงพยาบาลมาค่ะ
อ๋อ งั้นคุณนอนพักผ่อนไปก่อน ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ผมจะไม่แตะต้องตัวคุณเด็ดขาด ผมสัญญา
ค่ะ
อ้าวยังอัดอยู่แล้วเนี่ย
แล้วที่เธอบอกว่าทำในสิ่งที่ผิดศีลธรรมล่ะ
ก็ฉันต้องโกหกผู้ใหญ่ไงผิดศีลธรรมไหมล่ะ
ออม พี่ขอโทษ เราคืนดีกันนะ
เสียใจ ฉันอุตส่าห์หาเงินมาช่วยรักษาพี่ แต่พี่กลับไม่เชื่อใจฉัน แถมยังนอกใจฉันอีก ต่อไปนี้ เรา เลิกกัน
ออม พี่ขอโทษ
ผมก็คงจ้างพวกคุณ ทำงานต่อไปไม่ได้แล้วแหละ ออกไปจากบริษัทผมเดี๋ยวนี้
คุณจิรายุอย่าทำแบบนี้เลยนะครับ แค่เข้าใจผิดอะไรกันนิดหน่อยเอง
ใช่ค่ะไล่แบบนี้แล้วพวกเราจะไปทำงานกันที่ไหนล่ะคะ
ไปสิ
ไปแล้วครับ
ทำให้มากที่สุดคือความดี มีให้มากที่สุดคือน้ำใจ ให้ให้มากที่สุด คือให้อภัย และจำขึ้นใจให้มากที่สุดคือบุญคุณ เกิดเป็นคนจงอย่าเนรคุณใคร
จำไว้นะคะ อย่าให้ความเข้าใจผิดของคนอื่น มาทำลายความสัมพันธ์ของคนสองคนเลยนะคะ
บีมไปไหนมาทำไมกลับมาป่านนี้ บีมไปกับไอ้เดี่ยวนั้นมาใช่ไหม บอกมาสิบีมบีมบีม
ใจเย็นๆก่อน ฉันกับคุณบีมจะขึ้นไปคุยธุรกิจกัน
แล้วทำไมต้องขึ้นไปคุยกันข้างบนนี่มันนัดเดทกันมากกว่าไม่ได้คุยธุรกิจกันแล้ว
นี่มิวเดทนี้เพื่อธุรกิจเราเป็นแฟนกันหัดใจกว้างบ้างสิ คุณเดียว บีมว่าเราไปคุยงานข้างบนกันดีกว่าค่ะ
ได้ครับ
มิว จะทำอะไรอ่ะ
บีม บีมจะไปไหน บีมจะขึ้นไปกับมันทำไม
นี่มิวไปเรียกคุณเดี่ยวว่ามันได้ยังไง
ทำไมจะเรียกว่ามันไม่ได้
เฮ้ย ใจเย็นๆก่อน ฉันกับคุณบีมจะขึ้นไปคุยธุรกิจกัน
ใช่ เราจะคุยเรื่องซื้อขายโรงแรมกันถ้าขายได้บีมได้เปอร์เซ็นต์ด้วยนะ ไม่ดีหรือไง
แล้วทำไมต้องขึ้นไปคุยกันข้างบนคุยกันข้างล่างก็ได้นี่
ก็มันไม่ส่วนตัวไงเรื่องเงินเงินทองทองแกเข้าใจปะฮะ
ส่วนตัวเหรอ นี่มันนัดเดทกันมากกว่าไม่ได้คุยธุรกิจกันแล้ว
นี่เมล เดทนี้เพื่อธุรกิจ เราเป็นแฟนกันหัดใจกว้างบ้างสิ
บีม ไม่มีใครทนเห็นแฟนตัวเองจับมือกับผู้ชายคนอื่น ขึ้นห้อง2 ต่อ 2ต่อหน้าต่อตาแบบนี้ได้หรอกนะ
ทนไม่ได้ก็เลิกไปสิ จะมาทนอยู่ทำไม ไปกันนะคะคุณเดียว เสียเวลา
ไปครับ
บีมเดี๋ยวก่อนบีม
ใจเย็นๆนะมิวไม่มีอะไรหรอก เขาแค่ขึ้นไปคุยงานกันเฉยๆแหละ บีมเขาคบกับแกมาตั้งนาน เป็นแฟนกันก็ต้องเชื่อใจกันสิ
เฮ้ย บีมนะบีมตี 3เลยไม่กลับมาอีก เอ้า ทำไมตัดสายทิ้งอ่ะ
โอ๊ย จะโทรอะไรนักหนา
บีมไปไหนมาทำไมกลับมาป่านนี้
ไปคุยงาน
งานอะไรคุยถึงตี 3
โอ๊ย มิวเลิกเซาซีสักทีได้ไหม บีมจะไปอาบน้ำแล้ว บีมอยากนอน
บีมอย่ามาโกหก บีมไปกับไอ้เดี่ยวนั้นมาใช่ไหม ไปทำอะไรกันมา บอกมาสิบีมบีมบีม
ฉันไม่นอนกับคุณเดี่ยวมา พอใจหรือยัง
ไม่จริง ไม่จริงใช่ไหม ทำไมบีมทำแบบนี้
ก็อยากได้ยินคำนี้มากไม่ใช่เหรอ ฉันก็พูดให้แล้วไง ชัดเต็มสองหูหรือยัง ฉันอยู่กับแกมา5 ปี ตั้งแต่เป็นพนักงานด้วยกัน จนตอนนี้ฉันได้เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการ แต่แกยังจมปากอยู่ที่เดิม ไอ้กระจอก
บีม
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แกอย่ามายุ่งกับฉันอีก เราเลิกกัน
บีมบีมบีม
มิว เป็นอะไร ทำไมทำหน้าเป็นหมาหงอยแบบนั้นล่ะ เอ้า ไม่ตอบอีก สงสัยจะเครียดจริง
ฉันเลิกกับบีมแล้ว
ฮะ เลิกแล้ว
ใช่
ทำไมอะมิว
บีมเขานอกใจฉัน
เฮ้ย อย่าบอกนะว่ากับไอ้คนเดียวนั่น
อืม เอ๊ะ ว่าแต่แกรู้ได้ไงอ่ะ
ก็ เมื่อคืนตอนที่ฉันเข้าเวร ฉันเห็นผู้จัดการเดินออกมาจากห้อง แล้วคุณเดี่ยวก็เดินตามออกมา
สุดท้าย ความรักที่ฉันมีให้บีม มันก็สู้เงินของผู้ชายคนนั้นไม่ได้
เอาน่า ยังไงแกก็ทำหน้าที่คนรักได้ดีที่สุดแล้ว
ขอบใจนะวา เวลาแบบนี้ก็มีแต่แกคนเดียวนั่นแหละที่อยู่ข้างฉัน
อืม
โอ๊ย นี่มันเวลางานนะมัวแต่คุยกันอยู่นั่นแหละ คิดจะอู้งานเหรอ ฮะ
เออ เปล่าค่ะ
มองอะไร เห็นผู้จัดการแล้วทำไมไม่ไหว้
เออ สวัสดีค่ะผู้จัดการ
อ้าว คุณบีม กำลังจะขึ้นไปหาข้างบนอยู่พอดีเลยครับ
คนเดียว เรื่องที่จะซื้อโรงแรมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เจ้าของเขาก็ถามบีมาเหมือนกัน ว่าจะเซ็นสัญญาวันไหน
วันนี้แหละครับ เดี๋ยวคุณออมเลขาผมเอาเช็คเข้ามาให้
อ๋อค่ะ เอ้า ยืนเฉยอยู่นั่นแหละ ยังไม่ไหว้คนเดียวอีก
ผู้จัดการสั่งไม่ได้ยินหรือไง
ไหว้ไปเถอะนะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิบอย พอดีรองเท้าฉันมันเปื้อน เช็ดให้หน่อยสิ
ฮะ เร็วสิ หูหนวกหรือไง หรือแกอยากโดนไล่ออก ฮะ
เออ เดี๋ยวหนูเช็ดให้ก็ได้ค่ะผู้จัดการ
ไม่ต้อง ฉันไม่ได้ใช้แก ไม่ต้องมายุ่ง เอาว่าไง
ก็ได้
เอาอีกข้างด้วย เป็นไงสะใจไหมที่เห็นแฟนเก่าอยู่ในสภาพนี้
สะใจสิคะ สะใจมากด้วย
เอาอยู่ทำไมเช็ดต่อสิ
เดี๋ยว ทำอะไรอ่ะ
คุณออม
ฉันถามว่าทำอะไร
คือ
นี่เธอเป็นแค่เลขาทำไมพูดกับเจ้านายแบบนั้นคะไม่มีมารยาท
นี่คุณเดี่ยว คุณบอกว่าฉันเป็นแค่เลขาเหรอ
คุณออม ผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจ
อะไรกัน นี่มันหมายความว่ายังไง
ก็คุณเดี่ยวเขาเป็นแค่พนักงานที่เจ้านายใช้มาคุยธุระให้ยังไงล่ะ
แล้วแบบนี้ ใครคือเจ้านายคุณล่ะ
ตอนนี้มีอยู่สองท่าน ท่านแรกคือท่านดร.ดนัย ส่วนท่านที่สองคือลูกชายของท่าน และกำลังจะได้เป็นเจ้าของโรงแรมนี้
ลูกชายของท่านดร.ดนัย คนไหนล่ะครับคุณออมผมไม่ทราบมาก่อนเลย
ก็คน ที่คุณใช้เช็ดรองเท้านั่นไง แต่ท่านดร.ดนัยอยากให้แกไปอยู่ด้วยจริงๆนะ
บอกตรงๆนะออม ฉันยังลืมที่เขาทิ้งฉันกับแม่ไปไม่ได้จริงๆ ฉันทำใจกลับไปอยู่กับเขาไม่ได้หรอก
เป็นอย่างที่ท่านคิดไว้จริงๆด้วยว่าแกคงไม่ยอม ท่านเลยตัดสินใจซื้อโรงแรมนี้ไว้ให้แก รับไปเถอะนะมิ้ว
อืม
งั้น มิวก็เป็นลูกเศรษฐีนะสิ แหม ทำไมไม่เคยบอกบีมเลยล่ะคะ เออ <laughs> สงสัย มิวคงจะกดเรื่องเมื่อกี้อยู่ใช่ไหมคะ เห็นกับความรัก5 ปีของเราให้อภัยบีมเถอะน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 ะ บีมรักมิวนะ
พอเถอะบีม เรื่องของเรามันจบไปแล้ว เราไม่มีทางกลับไปคบกับคนที่นอกใจหรอก และอีกอย่าง เราเจอคนที่เห็นค่าในตัวเราแล้ว
มิว
คุณมิวครับ ผมขอโทษที่ทำไม่ดีกับคุณมิว คุณมิวอภัยให้ผมด้วยนะครับ
ยังจะกล้าขอให้คุณมิวให้อภัยอีกเหรอ กลับไปที่สำนักงานใหญ่เมื่อไหร่ เตรียมตัวตกงานได้เลย
คุณออม
คุณเดี่ยวช่วยฉันด้วยนะตอนนี้ฉันเป็นแฟนคุณให้ฉันไปอยู่ด้วยเถอะนะ
โอ้ยอย่ามายุ่งกับฉันฉันยังเอาตัวไม่รอดเลย